สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอุเทนรีวิว EP ที่ 64 ค่ะ วันนี้สำหรับใครที่เป็นสายแฟชั่นและการแต่งตัวต้องดูคลิปนี้เลยค่ะ เพราะคลิปนี้เรามีสินค้าดูดีมีสไตล์และหรูหรามาแนะนำสำหรับลูกค้าที่รักในการแต่งตัวค่ะสำหรับลูกค้าที่ใช้ในการออกงานสังสรรค์หรือออกไปเที่ยว เน้นใช้งานและก็สวยงามไปพร้อมกันค่ะ มั่นใจได้เลยค่ะว่ามีใส่แล้วจะต้องดูดีแน่นอนค่ะ อย่ารอช้ามาดูสินค้าทางด้านนี้ได้เลยค่ะ มาเริ่มกันที่สร้อยข้อมือ 1 บาท ลายแพรเบนซ์ประดับหน้าเลสแฟชั่นและเพชรสวิตเหมาะสำหรับใส่ออกงานและออกไปเที่ยวได้เลยค่ะ ชิ้นต่อไปแหวนน้ำหนัก 2 สลึงแบรนด์แฟชั่นประดับเพชรสวิตลงยาสีขาว และแหวนแบรนด์แฟชั่นถักลายสานเกลียวคู่ประดับเพชรสวิตเหมาะสำหรับใส่ทั้งออกงานและออกไปเที่ยวค่ะ และชิ้นต่อมาต่างหูแฟชั่นน้ำหนัก 1 สลึงประดับเพชรสวิตสามารถสวมได้ทั้งออกงานและออกไปเที่ยวเช่นกันค่ะ และมาที่ชิ้นสุดท้ายกระเป๋าแบรนด์แฟชั่นน้ำหนัก 5 บาท ลวดลายเป็นงานตอกลายแฟชั่น สามารถใส่ของได้เหมาะสำหรับใส่ออกงานสังสรรค์สำคัญโดยเฉพาะค่ะ และนี่ก็คือสินค้าที่เรานำมารีวิวในวันนี้ หากลูกค้าสนใจสามารถสั่งซื้อได้ทั้งเพจและไลน์ของทางร้านค่ะ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามเพจ Facebook และ YouTube ห้างทองอุเทนอยุธยาและ TikTok ด้วยนะคะ ห้างทองอุเทนขอให้ลูกค้าร่ำรวยและแข็งแรงขอบคุณค่ะ